ทำไมต้นวัวของนาราไม่โตเหมือนของเลนเลย นั่นสิ นารามาลดน้ำทุกวันหรือเปล่า ลดทุกวันนะ งั้นไว้พรุ่งนี้ลองเอาน้ำตาลผสมกับน้ำแล้วมาลดดู ต้นนี้มันอาจจะชอบน้ำหวานก็ได้ จริงด้วย นาราลืมเลย อาจารย์บีเบอร์บอกว่าต้นวัวแต่ละต้นชอบน้ำไม่เหมือนกัน ไว้พรุ่งนี้นาราจะลองดู แล้วนี่นายโอนิกไปไหน ไม่เห็นมาลดน้ำต้นไม้เลย เห็นโอนิกบอกว่าต้นวัวของเขาชอบน้ำค้าง เขาเลยจะมาลดตอนเช้ามืดน่ะ งั้นรีบขึ้นห้องกันเถอะ เราง่วงแล้ว แล้วทำไมวันนี้เลนมาลดน้ำตอนกลางคืนล่ะ เห็นปกติต้นวัวของเลนต้องมาลดน้ำตอนเที่ยงไม่ใช่หรอ ก็วันนี้เราดันลืมนะสิ มันจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าตายอาจารย์บีเบอร์ให้0 คะแนนแน่ๆ นาลา นาลา เอ๊ะ นาลาได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกนาลาเลย ไม่เห็นมีใครนะ หรือว่า ผีเหรอ นาลา อย่าพูดสิ เรายิ่งกลัวๆอยู่ด้วย เลนกลัวผีเหรอ ปกติเลนไม่กลัวอะไรง่ายๆนะ โอ้ยบอกแล้วไงว่าอย่าพูด รีบขึ้นห้องกันเถอะ พวกเธอเก่งมาก เข้าสมาธิได้ไวและนิ่งมาก แสดงว่าไปฝึกกันมาละสิ ดีมาก ดีมาก เอาละพวกเธอออกจากสมาธิได้แล้ว ฉันจะสอนขั้นตอนต่อไปเลยนะ ให้เธอนึกถึงคนใกล้ตัว ใครก็ได้ แล้วลองเพ่งจิตถึงเขา ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ทำทีละคนนะ เริ่มจากเธอก่อนเลน เธอจะเพ่งจิตถึงใครดี อาจารย์บีเบอร์แล้วกันค่ะ อาจารย์บีเบอร์อยู่ในห้องพักอาจารย์ค่ะ แล้วก็กำลังอ่านหนังสืออยู่ บนโต๊ะมีกาแฟอยู่หนึ่งแก้วค่ะ เอาละพอได้ ต่อไปเป็นเธอนะโอนิก งั้นผมขอเป็นอาจารย์ดัสตินแล้วกันนะครับ ผมไม่เห็นอาจารย์ดัสตินเลยครับ เห็นแต่เงามืดๆ ทำไงดีครับอาจารย์ เธอออกจากสมาธิได้ ทำไมผมไม่เห็นอาจารย์ดัสตินล่ะครับ เห็นแต่เงามืดๆ เพราะอาจารย์ดัสตินเขาใช้พลังเวทบังตาอยู่นะสิ เธอจึงไม่สามารถมองเห็นอาจารย์ได้ เวทบังตาเหมือนที่ไบรอันเคยใช้ตอนที่อยู่เมืองมนุษย์นี่นา เอาละต่อไปคือเธอนะนารา พยายามเพ่งจิตไปหาเพื่อนที่อยู่ปีเดียวกับเธอนะ ถ้าเป็นพวกอาจารย์หรือท่านซีมอน ท่านตาของเธอ เขาจะใช้เวทบังตากัน ค่ะอาจารย์ เอาใครดีนะ งั้นเฟเน่แล้วกันค่ะ ตอนนี้เฟเน่อยู่ในห้องสมุด แล้วก็ กำลังยืนคุยกับใครนะ คุยกับไบรอันอยู่ค่ะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นนารา เธอเห็นอะไรนารา นาราเห็นเฟเน่กำลังคุยกับไบรอันอยู่ แล้วอยู่ดีๆ ไบรอันเขาหันมามองนารา เหมือนเขาเห็นนาราเลยค่ะ เขาเห็นนาราด้วยเหรอคะ ไบรอันน่ะเหรอ เขาหันมองมาทางเธอด้วยเหรอ แสดงว่า มีอะไรเหรอคะอาจารย์ ไม่มีอะไรหรอก อาจจะบังเอิญก็ได้ เอาล่ะทุกคน ทำได้ดีมาก ที่อาจารย์ให้เพ่งจิตไปแอบดูคนอื่น ที่จริงมันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักหรอก แต่นี่คือวิชาศาสตร์พยากรณ์ เป็นการดูเหตุการณ์ล่วงหน้าเพื่อการทำนาย ถ้าเรียนในระดับที่สูงขึ้น ก็จะสามารถดูได้ถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้ ส่วนใหญ่พ่อมดแม่มดที่เรียนวิชานี้ พอย้ายไปอยู่ในโลกมนุษย์ ก็จะใช้วิชานี้แหละทำมาหากินกัน ก็ไปเป็นพวกหมอดูหรือเทพพยากรณ์ไง เหมือนแม่เธอนั่นแหละ นารา เอ๊ะ แต่ว่าท่านตาบอกว่า แม่นาราไม่เคยมาที่กริมเมอร์บุ๊กนะคะ แล้วอาจารย์รู้จักแม่นาราด้วยเหรอคะ ฉันไม่รู้จักแม่เธอหรอกนะนารา แต่ฉันเป็นอาจารย์สอนวิชาศาสตร์พยากรณ์นะ เธอลืมไปแล้วเหรอ อาจารย์คะ แล้วเราไม่ต้องใช้ลูกแก้วพยากรณ์เหรอคะ ใช้สิ แต่ตอนนี้ฉันสอนศาสตร์พยากรณ์ระดับหนึ่งให้พวกเธออยู่ไงล่ะ เป็นการพยากรณ์หรือการทำนายเบื้องต้นเท่านั้น ถ้าจะให้แม่นยำจริงๆ ต้องใช้ลูกแก้วเป็นสื่อด้วย พูดถึงลูกแก้ว พวกเธอมีลูกแก้วกันหรือยัง เพราะลูกแก้วเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อมดแม่มดทุกคนต้องมีนะ มีแล้วครับ ผมมีลูกแก้วที่ตกทอดมาจากท่านพ่อ แต่ก็ยังไม่เคยได้ใช้เลย หนูก็มีแล้วค่ะ ได้มาจากท่านผู้เฒ่าแห่งโลเคลส ดีมากเลยทั้งสองคน ได้ของดีมาทั้งนั้น เพราะลูกแก้วจะเก็บพลังงานและคาถาของเจ้าของลูกแก้วไว้ ถ้าได้เป็นของตกทอดมา พลังงานและคาถาพวกนั้นจะสะสมมาเรื่อยๆ ยิ่งเป็นลูกแก้วที่อยู่มานาน มันจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก นอกจากเอาไว้พยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำแล้ว ลูกแก้วยังสามารถถอนพลังเวทและแก้คุณไสยมนต์ดำได้ด้วยนะ เหมือนที่ไบรอันเคยใช้ลูกแก้วถอนพลังเวทแมวพิทักษ์ให้นาราแน่ๆเลย แต่เวทแมวพิทักษ์เป็นมนต์ดำหรอ ยังไงนะ แล้วเธอล่ะนารา มีลูกแก้วหรือยัง นารายังไม่มีเลยค่ะ ไว้ถ้าท่านตามา นาราจะลองขอท่านตาดูค่ะ ดีมาก เอาล่ะ มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เลน ฉันอยากให้เธอสอนพลังเวทบังตาให้นารากับโอนิกไว้ด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยของนารา อาจารย์ทราบด้วยเหรอคะ ว่าหนูใช้เวทบังตาได้ ฉันเป็นอาจารย์สอนวิชาศาสตร์พยากรณ์นะ เธอลืมไปแล้วเหรอ อะไรกัน ต้นวัวตายได้ยังไง นาราลดน้ำด้วยน้ำหวานแล้วนะ หรือว่ามันจะไม่ถูกกับน้ำหวาน ทำยังไงดี นารา มีอะไรเหรอ ไบรอัน ไม่มีอะไร นารากำลังจะกลับขึ้นห้องแล้ว แต่ต้นวัวของเธอตายนี่ ใช่ ไม่รู้ว่านาราทำอะไรผิด มันถึงตาย ต้นวัวฟื้นแล้ว ไบรอันทำได้ยังไง ก็ใช้คาถาฟื้นคืนชีพต้นไม้ไง เดี๋ยวเธอก็ได้เรียน ไบรอันเก่งจังเลย นาราคงสู้ไบรอันไม่ได้แน่ๆ อีกตั้งนานกว่าจะถึงวันแข่งขัน เธอฝึกซ้อมเยอะๆ เดี๋ยวเธอก็เก่งเอง แล้วเรื่องไม้กายสิทธิ์ เธอควรใช้อันที่เราให้ไว้นะนารา เพราะไม้กายสิทธิ์อันนั้น เป็นอันที่ท่านซีมอนลงคาถาไว้แล้ว ถ้านาราใช้อันนั้น มันจะช่วยให้นาราเก่งได้เร็วขึ้นนะ ขอบใจไบรอันนะ แต่ว่า นาราไม่อยากจะเชื่อเราใช่ไหม ก็เราต้องแข่งขันกันเป็นหัวหน้าเผ่าพันธุ์คาวิลไม่ใช่หรอ ใช่ แต่เราก็อยากจะแข่งขันกับคนที่มีฝีมือเท่าเทียมกันนะ